คนเหล่านี้ให้ตั้งข้อสังเกตด้วยก่อนนะอย่าไปหลงว่าเอ้ยเขารวยแล้วดี คนเหล่านี้ถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ที่มาที่ชัดเจนและไม่สามารถมีอาชีพเป็นหลักแหล่งเหมือนบุคคลธรรมดาให้เชื่อไว้ก่อนเบื้องต้นว่าเป็นคนสีเทาเพราะเขาหากินกับความโลภของเรา สวัสดีครับ พบกับรายการ Clearปมในเพจ NewsClear ของ Post Today นะครับวันนี้ไม่มีเรื่องไหนโด่งดังเข้ากับเรื่องความโลภ และก็ความโลภที่ทำลายทั้งตัวหลายๆคนนะทั้งคนทำและคนถูกกระทำนะครับต้องบอกว่าเรื่องขายตรงเรื่องแชร์ลูกโซ่เรื่องของการขายที่แบบว่าหลอกลวงคน มันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะครับมันทำมันมาจากการโลภ และการลวงปรบมือข้างเดียวไม่ดังต้องบอกว่าไม่ว่ากรณี The Icon เนี่ยนะครับที่ดังโด่งดังกันมาช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นการปรบมือสองข้างเจ้าของและก็บอสต่างๆเนี่ยคือคนโลภที่อยากร่ำอยากรวยอยากมีอะไรเยอะนะฮะขณะที่คนอีกพันคนที่เป็นผู้ถูกกระทำนั่นก็ถูกกระทำเพราะความโลภของตัวเองด้วยนะครับที่อยากรวยด้วยเชื่อเขาและก็มีคนไปเชียร์ถามว่าผิดไหมส่วนหนึ่งผิดเพราะตัวเองอยากได้แต่ว่าเป็นผู้เสียหายที่จำเป็นต้อง บรรดาบอสต่างๆ The Icon และคนอยู่เบื้องหลังต้องคืนให้เขานะครับ เคส The Icon นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับก็ต้องบอกว่ามีผู้เสียหายราว หนึ่งพัน คน เกิน หนึ่งพัน คนด้วยซ้ำนะครับมีมูลค่าความเสียหายปัจจุบันที่คำนวณได้คืออยู่ที่ สี่ร้อย ล้านจะบอกว่ายังไม่มีการคืนเงินไม่ได้มีการคืนเงินบางเคสไปแต่เท่าที่ผมทราบมี สองสาม เคสมีการคืนเงินอยู่ที่หลัก สองสาม แสนบาทเท่านั้นเองนะครับแต่มูลค่าในการที่เรียกว่า กิจการทั้งหมดในระยะทรัพย์สินทั้งหมดในระยะสามปีที่ผ่านมามีรายได้ถึงหมื่นล้านนะครับตอนนี้มีการออกหมายจับและจับกุมไปแล้วรวมทั้งถูกขังฝากขังไปแล้วสิบแปดคนนะครับไทม์ไลน์ของ The Icon เนี่ยครับมีเรื่องตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมเนี่ยครับ รายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยก็เปิดเผยเรื่องนี้ขึ้นมาเก้าตุลาผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาตินะครับแต่งตั้ง ตำรวจนะครับที่จากรองผู้บัญชาการ ทางด้านสอบสวนกลางที่เกี่ยวกับเรื่อง ดูแลเรื่องของธุรกิจการเงินต่างๆเนี่ยฉ้อโกงไปสอบสวนเรื่องนี้ วันที่สิบตุลาคมนะครับที่ผ่านมามีผู้เสียหายเรายี่สิบคนไปยื่นร้องคดีต่างๆนะครับในทั้งที่หน่วยงานต่างๆภาครัฐก็เลยมีการหลังจากมีการยื่นร้องเป็นข่าวโด่งดัง ทนายต่างๆที่ชอบ ต้องบอกว่าเขาชอบปรากฏตัว ปรากฏแสงก็ลุมมาเลยทุกทนายเลยนะไม่ได้บอกว่า คุณสิทธาเบี้ยบังเกิดคนเดียวแต่หลายคนนะจะเห็นว่าตอนไปแถลงข่าวกับเพจพวกสายไหมต้องรอดหรืออะไรต่างๆมีบรรดาทนายและนักร้องเต็มไปหมดเลย นะทำไมเขาต้องแต่งเขาต้องปรากฏตัวในแสงเพื่อให้คนมีคนจ้างเขาในการว่าความในอะไรต่างๆเนี่ยครับรวมทั้งเราจะเห็นว่าเคสนี้จะไปสู่เซเลบและดาราหลายคนนะครับที่เกิดขึ้นนะครับจนกระทั่งสุดท้ายตำรวจทำงานรวดเร็วฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้มารับตำแหน่งใหม่ๆตั้งแต่วันที่หนึ่ง จริงๆเนี่ยรับรับรักษาการตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาแล้วมีการโปรดเกล้าให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อเก้าตุลาคมที่ผ่านมารีบสรุปสำนวนฟ้องไปก่อน จริงๆตอนนี้ฟ้องสองข้อหานะข้อหาในการฉ้อโกงประชาชนข้อหาในการหลอกลวงอะไรต่างๆเนี่ยแต่เขากำลังเอาเรื่องกฎหมายอีกหลายกฎหมายที่จะไปจับไม่จับไม่ให้ดิ้นจับไม่เนื่องจากข้อหาฉ้อโกงประชาชนเนี่ยโทษไม่หนักพอ ถามว่าหนักไหม สำหรับผมติดคุกห้าปีก็หนักนะคือโทษสูงสุดติดคุกห้าปีแต่มันยังไม่หนักพอสำหรับไม่สะสมพอกับกับคนที่ ฉ้อโกงกับความโลภของประชาชนนะครับศาลเนี่ยทั้งทั้งสิบแปดคนนะ ที่ไปขอศาลในการฝากขังศาลไม่ให้ประกันตัว ทำไมนะ การฝากขังตำรวจมีสิทธิ์ขอฝากขังนะครับ ทำความเข้าใจกฎหมายมีสิทธิ์ขอฝากขังเจ็ดผลัดผลัดละสิบสองวันแปลว่าแปดสิบสี่วันในระหว่างการสอบสวนแต่ถ้าสอบสวนเกินแปดสิบสี่วันไปขอฝากขังไม่ได้แล้วนะ ฝ่ายจำเลยฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยครับมีสิทธิ์โต้แย้งในแต่ละผลัด เช่นผลัดนี้สิบสองวันผลัดแรกนะฮะแล้วหลังจากนั้นตำรวจก็คงไปขอฝากขังเพิ่มนะเป็นอีกผลัดสอง ทนายของผู้ต้องหาอาจจะไปขอโต้แย้งก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูคนที่ถูกฝากขังคนล่าสุดคือบอสพรตัวตัวใหญ่เลยต้องเรียกว่าตัวใหญ่นะฮะคือเขาบอกว่าเป็น ซี อี โอ ของ The Icon Group เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคนเด็กหนุ่มยังหนุ่มอยู่เลยนะครับก็รวย สร้างความร่ำรวยต่างๆมีรถหรูมีรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์มีบ้านมีอะไรต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าต้องบอกว่าไม่เคยร่ำรวยมาก่อนทำงานมีรายได้ประจำเดือนละ หกพัน บาทแต่สุดท้ายผุดๆมาโผล่มารวย หลายคนเชื่อว่า The Icon เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่บอสพอ นะแต่ต้องมีข้างหลังบอสพอ เขาบอกว่ามีนักธุรกิจสองรายที่ยังไม่เปิดตัวแต่เราดูเซเลบนะฮะที่ต้องบอกว่าโฟกัสกันมากและเป็นเรื่องโด่งดังเพราะเซเลบนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการฉ้อโกงประชาชน ไม่ได้หมายความว่าเซเลบเหล่านี้ฉ้อโกงแต่อยู่ในขบวนการนะครับจนกระทั่ง ตำรวจออกหมายจับและก็ไปขอฝากขังนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นคุณกันกันถาวรนะนักแสดงพิธีกรชื่อดังคุณมีนพิทยานะที่น้องมีนเนี่ย ตอนหลังเป็นบอสกันหมดเลยบอสการบอสมีนบอสแซมคุณยุรนันท์ภมรมนตรีเป็นนักการเมืองมาก่อนเป็นดารามาก่อนยังอยู่ร่วมขบวนการนี้นะครับและก็บรรดาแม่ข่ายต่างๆเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับที่จะถูกขังที่ผมบอกว่าตอนเขาไปฝากขังเนี่ยเขาใช้ เรื่องของสองกฎหมายแต่ตอนนี้กำลังสืบ สืบสวนและก็จะเอาผิดอีกสามกฎหมายและจะมามากกว่านั้นนั่นก็คือพรบคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เชื่อว่าจะทำอะไรได้เท่าไหร่นะพรบคุ้มครองผู้บริโภคเท่าที่ผ่านมาทำข่าวมาเนี่ย ต้องบอกว่าสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือพรบคุ้มครองผู้บริโภคเป็นเสือกระดาษ ทำอะไรใครไม่ค่อยได้นะพรบขายตรงและการตลาดแบบตรงแยกกันนะขายตรงกับการตลาดแบบตรงนี้แยกกัน ที่ ดิไอคอนไปอบรมเนี่ยพยายามอบรมแบบขายตรงทั้งที่เขาไม่มีใบอนุญาตในการขายตรงเขามีใบอนุญาตในการทำตลาดแบบตรงเท่านั้นแปลว่าคุณทำผิดใบอนุญาตหรือเปล่านะครับ กฎหมายที่สามที่จะไปให้ เรียกว่าอันนี้กฎหมายตัวที่สามนี่แรงมากคือพรกให้กู้ยืมเงินที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงประชาชนพรกนี้มาจากไหนท่านผู้ชมครับพรกนี้มาจาก ทำได้ไหมในปีประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยมีการ โกงแชร์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นคือแชร์แม่ชะม้อย จนกระทั่งมีการออกพระราชกำหนด ขึ้นมาเนื่องจากว่าพรบให้กู้ยืมหรือแชร์ลูกโซ่เดิมเนี่ยเนื่องจากว่าบรรดาแชร์ลูกโซ่มีกลกลเม็ดเด็ดพายสู้กฎหมายอยู่จนกระทั่งกระทรวงคลังได้ออกพรกให้กู้ยืมที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงประชาชนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขึ้นมาเพื่อปิดช่องโหว่และเอาโทษที่รุนแรงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่า กฎหมายเหล่านี้เนี่ยทางการไม่ว่าจะเป็นตำรวจกระทรวงการคลังหรืออื่นๆเนี่ยกำลังจะเอากฎหมายนี้ไปจับ ที่จะจัดการนะครับผู้ก่อตั้งอย่างที่บอกนะครับว่าผู้ก่อตั้ง The Icon เนี่ยครับก็มีตามนี้นะฮะแล้วก็มีพรีเซนเตอร์มีอะไรต่างๆพอถูกจับเนี่ยต่างคนต่างบอกผมไม่ใช่ผู้บริหารผมแค่เป็นพรีเซนเตอร์ไม่มีใครเชื่อคุณแล้วเพราะว่ามันพิสูจน์กันที่ถ้าเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาจะมีการจ้างเป็นเคสเคสแต่ถ้าคุณมีค่าคอมมิชชั่นมีเงินเดือนประจำเนี่ยเขาเรียกว่าคุณเป็นผู้บริหาร แล้วคอมมิชชั่นที่ขึ้นกับยอดขายยิ่งเป็นเสมือนคนที่เป็นตัวการด้วยซ้ำนะครับก็ The Icon เนี่ยขายอะไรบ้างเขาบอกว่ามีการขายคอลลาเจนเครื่องสำอางอาหารเสริมความงามและก็เซรั่มบำรุงผิวนะฮะซึ่งเป็นการขายที่เขาบอกว่าจะสร้างยอดขายให้มีบ้านมีรถอะไรต่างๆจนกระทั่งคนหลงเชื่อและมีการเรียกว่าทำเรื่องของการแพ็กเกจนะฮะแพ็กเกจจะเป็น dealer จะเป็น super dealer จะเป็นอะไรพวกรายย่อยต่างๆเนี่ยนะครับไปตอนนี้เนี่ยเท่าที่ไปสืบค้นข้อมูลเนี่ยครับบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขามีรายได้หมื่นกว่าล้าน หมื่นกว่าล้านนะครับและไอ้ที่บอกว่าถ้าไปซื้อเป็น dealer สองแสนห้าหมื่น ได้สินค้าเท่านี้ได้สินค้าไม่ครบ ได้สินค้าไม่ครบเพราะก็บอกว่าถ้าอย่าเอาไปไว้ที่บ้านเลยไว้ที่โรงงานเขา ถ้าเบิกเมื่อไหร่ค่อยเอามาก็เลยไม่ครบนะครับธุรกิจดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หก ปีที่แล้วนะครับผู้ก่อตั้งอย่างเนี้ยคือที่บอกว่าบอสพอนะฮะเป็นหลักแล้วก็มีคนอื่นๆเข้ามานะครับวิธีดำเนินการทางธุรกิจก็อย่างที่บอกนะครับมีการอบรมบางทีมาเป็นหมื่นเลยนะ ต้องใช้หอเยอะๆในการพยายามสร้างแรงจูงใจเขาบอกว่าเป็นการสะกดจิต สะกดจิตให้คล้อยตามว่าเห็นไหม ขนาดที่ดาราหรือเซเลบเนี่ยยังรวยจากการไปขายเรื่องเหล่านี้และมีลูกขายเข้ามายิ่งทำให้คนรวยเพราะฉะนั้นถ้ามี dealer แล้วหาลูกขายได้กระจายสินค้าได้จะสร้างความร่ำรวยและก็สามารถ ถ้าสามารถซื้อขายได้ตามยอดจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศได้บ้านได้รถนี่ เป็นการที่จะทำให้แรงทำให้เขาเรียกว่าล่อความโลภของคนพระบางรูปยังไปส่งเสริมเขานะครับจนกระทั่งมีคดีตอนนี้ทนายอนันตชัยก็บอกว่าจะฟ้องละ จะฟ้องพระรูปนี้คือท่านววชิระเมธีนะครับที่เชียงรายนะครับก็ว่าว่ากันไปจะฟ้องได้หรือเปล่างบดุลอย่างที่บอกนะครับที่บอกว่ามีรายได้ ทั้งต่างๆเนี่ยตัวรายได้ทั้งหมดหมื่นกว่าล้านเนี่ยแต่ตอนนี้มีทรัพย์สินรวมกันประมาณสัก สองพัน กว่าล้านนะที่เป็นทรัพย์สินเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าจะจ่ายหมดจ่ายคืนเขาหมดไหม เนื่องจากว่าก็เรียกว่ายักยอกหรือว่าฉ้อโกงประชาชนมาเยอะตอนนี้ทรัพย์สินที่ทางปปง.อายัดทรัพย์ไปแล้วเนี่ยของบอสพอเนี่ยประมาณสองร้อยยี่สิบล้านเป็นเงินสดจำนวนหนึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์เช่นบ้านคอนโดเป็นรถยนต์หรูที่บอกนะครับเป็นของมีค่าอื่นๆรวมทั้งเครื่องประดับต่างๆและนอกจากนั้นเนี่ย นี่อายัดทรัพย์ได้แค่เท่าไหร่นะสองร้อยยี่สิบล้านแต่เขาบอกว่าก่อนจับบอสพอเนี่ยบอสพอไปโอนเงินผ่านคริปโต ไป แปดพัน กว่าล้านบาท เป็นเงินมูลค่า แปดพันสองร้อย กว่าล้านแปลว่าเขาวางแผนไว้แล้วใช่ไหมเขาพอถูกคดีปั๊บ ก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยน่าจะไม่รอดในคดีแต่ หวังว่าจะมีเงินไปสู้คดีก็เลยโอนเงินอันเนี้ยออกไปนะครับ แปดพัน กว่าล้านและเขาบอกว่าการเด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบใช้คริปโตและใช้คริปโตในการบูชาเทวดาด้วย คำว่าบูชาเทวดานั่นก็คือสินบนนะก็อาจจะไม่ใช่เงินสดแล้วตอนนี้ให้คริปโตเป็นเรื่องอะไรเครื่องเซ่นไหว้เทวดานะครับต้องบอกว่าอันนี้ก็จะเห็นให้เห็นนะว่าไม่ใช่แค่คดีของ The Icon นะครับการหลอกลวงคล้ายๆกับกรณี The Icon ห้า ปีย้อนหลังเนี่ยเราจะเห็นมี Forex สาม ดี ดาราเหมือนกัน นะจะเห็นดาราผมไม่พูดถึงได้ว่าใครเคยติดคุกมาแล้วตอนหลังมาขายปลาหมึกย่าง นะก็มีอยู่คนหนึ่งดาราผู้หญิงนะครับมีเรื่องอื่นๆอีกนะเรื่องของแชร์แม่แม่มณีอีกคดีบ้านมิ้วมิ้วคดีเมจิสกินนะแต่คดีนี้ที่ดังที่สุดคือคดี Forex ทรี ดี นะเราจะเห็นว่ามีการดำเนินคดีเยอะ ก่อนบอสพอเนี่ยมันมีคดีหนึ่งดัง นั่นก็คือคดีแม่ตั๊กทองแม่ตั๊กอาจจะรูปแบบแตกต่างกันแต่เป้าวัตถุประสงค์คือเหมือนกันคือไปขายทองราคาถูกทองเก๊ราคาถูกหรือทองที่ไม่ไม่ใช่ทองทองเรียกว่าทองคำโดยสำริดนะแต่ว่าเป็นทองผสม ขายราคาถูกและขายความโลภของคน พอขายทองตอนทองบาทละสี่หมื่นเขาขายสองหมื่นครึ่งหนึ่งไอ้คนซื้อก็คิดว่าเฮ้ยไปซื้อทองที่นี่ดีกว่าแล้วไปขายต่อและนอกจากนั้นใช้ทองสายมูที่ไม่ใช่ทองจริงด้วย ปรากฏว่าทุกคนได้รับทองเก๊ทั้งนั้นเลยนะครับก็ทรัพย์สินที่มีการอายัดตอนนี้แม่ตั๊กกับป๋าเบียนถูกฝากขังไว้แล้วนะทรัพย์สินที่มีการที่เขาบอกว่าไปหลอกขายกันจนกระทั่งมีทรัพย์สินมหาศาลนะครับนาฬิกาหรูมีเรือนละสิบเก้าล้าน สิบเก้าล้านบ้างยี่สิบสองล้านบ้างริชาร์ดมี ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันมีเหรอนาฬิกาแบบนี้ก็ที่ลุงป้อมเคยใส่อะ ยี่สิบล้านริชาร์ดมิลอะจำได้ไหมฮะมีรถหรูเก้าคันมีทั้งปอร์เช่เล็กซัสมัสแตงแมคคาเรนเฟอร์รารี่นะครับมีกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งแอร์เมสมีหลุยส์วิตตองและกระเป๋าทองคำกระเป๋าทองคำด้วย มีอสังหาริมทรัพย์เช่นบ้านบริษัทคือคนพวกนี้ผมก็อยากจะบอกว่าสังเกตไว้เถอะครับ ถ้าคนไหนเนี่ยมีรถหรูๆรถซุปเปอร์คาร์มีแบรนด์เนมเยอะๆเนี่ยนะและก็ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งใช้อาชีพขายตรงใช้อาชีพที่เอ่อ เรียกว่าออนไลน์เนี่ยแม่ค้าออนไลน์หรือพ่อค้าออนไลน์หรือพนันออนไลน์เนี่ย คนเหล่านี้ให้ตั้งข้อสังเกตด้วยก่อนนะอย่าไปหลงว่าเอ้ยเขารวยแล้วดีคนเหล่านี้ถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ที่มาที่ชัดเจนและไม่สามารถมีอาชีพเป็นหลักแหล่งเหมือนบุคคลธรรมดาให้เชื่อไว้ก่อนเบื้องต้นว่าเป็นคนสีเทา ทำไมผมต้องบอกงี้ถ้าบอกว่าเป็นคนสีเทาเนี่ยนะครับเราจะได้ไม่เชื่อเขา และตั้งข้อสังเกตไปก่อนว่าเขาก็จะทำอย่างนี้ให้เรามาขายเป็นเหมือนแชร์ลูกโซ่เพราะเขาหากินกับความโลภของเรา นะและลวงเรา มันเลยเป็นภัยอันตรายที่ผมบอกว่าต่อไปนี้ มันไม่ใช่แค่รอเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในการไปจับกุมหรือปราบปรามพวกนี้ ท่านเองนะครับพวกเราเองหรือญาติพี่น้องของเราใครมีญาติพี่น้องเราเตือนเขาด้วยว่าถ้าอย่าไปหลงกับคนรวยแบบนี้และเตือนไว้ว่าถ้าเราไม่อยู่ในกระบวนการเขานะฮะไม่เข้าไปใน แพลตฟอร์มเขาไม่เข้า community เขาเราก็ไม่ถูกหลอก นั่นคือเบื้องต้นที่อยากจะเตือนไว้นี่คือเคลียร์ปมสัปดาห์นี้สวัสดีครับ